ครับสวัสดีครับ พ้อกันดีครับทุกช่อง สอท่อเต้งบ่ายสัมปปีหรือเต้งกีตางครับ วันนี้สิพาท่านมาเบิ้งอีกแม่พันธุ์อีกแม่หนึ่งครับ รูปหน้าสวยครับ อ้วน หลังไงโค้งสางไงกินยาบ่เรียกครับ
ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์อีกนะคะเรื่องนึงนะคะก็คือมืออื่นนะคะ ในตำบลดอนเงินของเฮานะคะก็จะมีการ
เขามาลามตะเสาครับ เล่มยา โค้งสางไงครับบั้นไทยไง หางยาวเป็นพัวครับ แม่สาวครับ ยังท่านผสมพันธุ์ครับล่อ เขาเป็นสัตว์จึงจะได้ผสมพันธุ์ครับ แม่ผักบุ้งครับตั้งชื่อเขาอ่า มื้อนี้มาเบิ่งเขากินหญ้าครับ หญ้าก็บ่งามเลยครับหญ้าสั้นๆน้ำหมอกลงยามมื้อเช้าครับ กินบ่เรียก สูงประมาณร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบบวกเพราะว่าอายุแค่ สองสิเข้าสามปีครับ ถ้าได้เป็นเสียกปานใดครับ แสนลูครับ คำว่าแสนลูครับ เพื่อนเบิ้งครับเด้อโครงสร้างของเรา ใหญ่ครับ เปิดตัวแนะนำครับว่ามันเปิดตัวขายเปิดราคา <laughs> แนะนำแม่พันธุ์ของเฮา ในจำนวนเจ็ดแม่พันธุ์ครับ ที่คัดสรรมาอ่า ให้เพื่อนเพื่อนได้เบิ้งครับ นี่แหละครับลักษณะของ กินหญ้าของเขาครับ กินหญ้ามาเรียกครับ หลักเดียวคือกันครับอันนี้ก็ได้ มือหนึ่งหลังหนึ่ง <laughs> ตาล่อตะกินน้ำครับ เอาฝากกดติดตามนะครับเด้อ คลิปต่อไปจะได้นำแม่พันธุ์แม่หนึ่งอีกมาเบิ่งให้เบิ่งท่านเบิ่งครับ วันนี้สวัสดีครับ